รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เดี๋ยวผมเร่งน้ำหน่อยเริ่มจะนิ่งๆไป อาจจะไม่เน้นผักนะครับ แต่เราอาจจะแบบเน้นเรื่องของเนื้อเยอะๆใช่ก็เป็นบรรยากาศไป โหนี่ถ้ามีเครื่องดื่มแบบ แก้กวยมีฟองหน่อยก็จะดีมากเลยนะ ลองชิมดู ก็บรรยากาศเช้าก็อย่างที่ ครั้งที่แล้วที่เรามาก็ โล่งๆโปร่งสบายนะครับ กลับมาพบกับ Rare Camping อีกครั้งนะครับ กับบรรยากาศในครั้งนี้ครับบรรยากาศยามค่ำคืนอาจจะมืดๆหน่อย เพราะว่าเราอยู่กันที่แคมป์จริงๆ แล้วก็ อยากให้มา Rare Camp จริงๆ <laughs> แต่ rare ในลักษณะของแคมป์กลางคืนนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เดิมครับ SWT Land Camp นะครับ ในเขตจังหวัดอำเภอเมืองนครปฐมอำเภอเมืองนครปฐม แล้วก็ ติดกับราชบุรีเลยครับ ก็ห่างจากตัวเมืองสัก 10 ถึง 15 นาทีขับรถมาจากองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ก็เดินทางกันครั้งนี้เป็นครั้งที่2ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้ว แต่ว่าถ้าทั้งทริปเนี่ยครั้งนี้ก็เป็นทริปที่2เหมือนกัน นะครับ ก็เมื่อเช้าบรรยากาศตอนเช้านะฮะเหมือนครั้งที่แล้วอ่ะก็จะเห็นแดดโอ้โหแรงๆจัดๆก็ร้อนเอาการเลยครับ แต่ว่า ได้ความเย็นของพื้นน้ำอ่างเก็บน้ำนะฮะก็ทำให้เย็นไปบ้าง แต่ถามว่าตอนกลางคืนเย็นไหมเย็นนะครับ เริ่มบรรยากาศเย็น อย่างเห็นได้ชัดเลย ด้วยน้ำที่อยู่ใกล้ๆน้ำนะครับ ค่ำคืนนี้อาจจะมี ลมฝนหรือว่าอะไรเข้ามาบ้างทำให้ ฟ้ามีแป๊บๆแป๊บๆแลบๆอยู่รอบๆนะฮะแต่ก็มีลมอยู่คิดว่าน่าจะพา ลมเนี่ยครับพาเมฆฝนเนี่ยเคลื่อนย้ายไปทางทิศอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เตรียมไว้อย่างดีไม่ว่าเรื่องของการเตรียมเอาทาร์ปเพื่อมาคุมในส่วนของกระโจม ที่เรากางไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อครั้งที่แล้วตอนกลางวันนะฮะใช่แล้วก็ทริปนี้ครับอย่างที่เห็นนะครับเราก็มากับโมนาเคียนะครับแล้วก็เรื่องของเต็นท์กระโจมหรือว่าเป็น tarp หรือว่าเป็นเสา tarp อะไรต่างๆแล้วก็โต๊ะเก้าอี้ที่เห็นกันเนี่ยใช้กันอยู่นะฮะ ก็มาที่นี่แล้วก็เดินทางกันมาก็มาลองใช้ดูครับว่าเป็นยังไงก็น่ารักเอาการเลยครับน่ารักดีมากครับโดยโต๊ะหรือฟังก์ชัน เพื่อนๆชาวแคมป์ผ่านไปผ่านมาก็แอบทักว่ามาจากไหนก็เห็นยี่ห้อเห็นอะไรก็บอกว่าเข้าไปดูในเพจได้โมนาเคียก็ สีสันบาดใจเลยครับ เรื่องของ mood tone สีดำหรือว่าเป็นพวก เก้าอี้สีไม้ beech อะไรเงี้ยนะฮะใช่แล้วก็พอมืดค่ำมาก็อย่างเช่นเคย แล้วก็มีเรื่องของการกินอาหารในสัปดาห์นี้เราสตาร์ทกันด้วย ตอนมืดตอนค่ำนะครับเพราะต่อเนื่องก็เลยมีอุปกรณ์อีกอย่างสองอย่างที่อยากจะแนะนำมานะฮะในส่วนของโมนาเคียก็คือ 1 อันดับแรกก็คือเป็นเซตวันนี้เราเตรียมเป็นเซต cooking set นะฮะ ของตัวนี้ก็ง่ายๆ จริง ๆ ตัวเนี้ยเราก็มันเป็น cooking set ที่น่ารักมากนะฮะก็มีถุงใส่ให้เลยของโมนาเคียเหมือนกันนะเป็นเซตนี้ แล้วก็มีถุงแล้วก็เขาก็จะมีหม้อขนาดต่างๆ หม้อกระทะอะไรเงี้ยใส่ให้อย่างเงี้ยแต่วันนี้มื้อนี้คงไม่ได้ใช้ก่อน เพราะว่าเรามีมื้อนี้เป็นมื้อพิเศษ มื้อต้อนรับจากแคมป์ที่ให้เรามาทาน แล้วก็เป็นเมนูแนะนำเหมือนหลาย ๆ แคมป์ก็คือเป็นเมนูหมูกระทะนะครับอ่ะระหว่างนี้พูดถึงหมูกระทะ ผมก็จะพยายาม ต้มน้ำหมูกระทะไปเรื่อย ๆ เนาะเราก็จะได้แบบ กว่าเราจะได้ทานได้กินนะฮะ โดยที่นี่ครับก็จะมีเรื่องของเครื่องดื่มฮาโกะเป็นร้านกาแฟน่ารักน่ารักมาก แล้วก็จะมีขนม แต่ว่าเรื่องอาหารเนี่ยเขาบอกว่ารออีกสักพักหนึ่ง แต่ว่าช่วงนี้ถ้าอยากทาน หรือว่าอยากมีเมนูพิเศษ หรือว่ามาแคมป์กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็ได้หมูกระทะแนะนำวันนี้เราก็เลยจัดมา1เซต และสำหรับชุดหม้อสนามของโมนาเคียนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียมอลลอย100%ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น มีการเคลือบมาอย่างดีนะครับ ในชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยกาต้มน้ำแล้วก็ฝา ปิดอย่างเงี้ยครับ ใช่ เดี๋ยว พรุ่งนี้อาจจะได้ดูได้ใช้กันนะครับ ในส่วนของจะทำอะไรทานกันดีพรุ่งนี้นะฮะก็เป็นชุดฟุต แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากจะแนะนำเช่นกันนะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเตาตั้งแคมป์จริง ๆ ถ้า หมูกระทะไม่มีอย่างนี้เราเวลาไปเราก็จะไปตั้งเตากันใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นเตา ตั้งแคมป์นะครับ ของโมนาเคียเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ BBQ Barbecue Grill นะครับ ก็จะเป็นเซตเตาขนาด 34คูณ35 นะครับ แล้วก็สูง 26 เซนติเมตรนะครับ ประกอบง่ายครับ ลักษณะอย่างนี้ นะแล้วก็มีตะแกรงของเขา นะครับ มีขา มีตะแกรงอะไรให้อย่างนี้จ้ะ ก็ประกอบให้คร่าวๆนะครับ เพราะเราก็ยังไม่ได้ใช้ เพราะเรามีเตาจากหมูกระทะ มาวันนี้นะฮะ อันนี้เป็นเนี่ยครับ เป็นชุด เตานะครับ ลักษณะเนี้ยก็หนักประมาณ 3.4 กิโลกรัมนะครับ พกไปมาง่ายครับก็แค่กระเป๋าใบนี้เองครับ กระเป๋าสวยมาก ชอบกระเป๋าอย่าง นะฮะกระเป๋าน่ารักมาก โมนาเคียเหมือนกันนะครับ ก็ไปดูได้ทั้งหมดเรื่องของอุปกรณ์อะไรก็ไปดูเข้าไปดูที่เพจโมนาเคียได้นะครับ ก็มีอุปกรณ์เยอะ กว่านี้อีกหลายเท่าเลยครับ แล้วก็ที่นี่เรื่องของราคาเรื่องของ ออเดอร์เรื่องของสินค้าอะไรเงี้ยมีให้ตลอดนะครับ MOUNAKEA โมนาเคียครับก็ไปลองกันดูได้แต่ช่วงนี้เรา ว่าจะลองหมูกระทะหน่อยไม่รู้เป็นไงบ้าง เป็นนี้เป็น2ชั้นในส่วนของกระโจมแรกก็คือเป็นมุ้ง หกเหลี่ยม ขึ้นปุ๊บมีเสาตรงกลางนะฮะแล้วก็ตัว cover คุมอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นตัวป้องกันเรื่องฝน เรื่องแดดอะไรให้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีสมอบกมีเชือกมีเสากลางอะไรให้ปกติมีสีดำและสีเบจ นะครับน้ำหนักก็โดยรวมก็ 4.5 กิโล นะครับก็น่าสนใจอยู่มันเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ TU 3000 mm ใช่ครับตัวนี้ ประมาณนี้ข้อมูลนะครับแล้วก็ สนใจก็เข้าไปดูได้ ในส่วนของเพจของโมนาเคีย นะครับ ส่วนเรื่องของเตาอะไรเราก็น่าจะรับรู้กันไปแล้วนะครับก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง อาจจะค่ำคืนนี้อาจจะแบบ อาจจะต้องรีบเข้านอนหน่อยว่าเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวฝนฟ้ามันแบบตื่นพรุ่งนี้เราก็จะดูบรรยากาศของเช้า ของพรุ่งนี้หลังฝนนะไม่รู้จะ เป็นไงบ้างหลังฝนแล้วอาจจะแบบมีน้ำค้างคืนนี้แต่ว่าน้ำค้างเราอยู่เรากันทับคุมเต็นท์กระโจมเอาไว้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเรื่องของละอองหรือสายฝนถ้าจะ กำกายมาหาเราคืนนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราขอชิมสักคำหนึ่งหมูกระทะเป็นไงบ้างน้ำจิ้ม เขาว่าเด็ดมากครับที่นี่ น้ำจิ้มแบบ เป็นสองรสครับมีความเป็นเหมือนซีฟู้ดมีความเป็นซีฟู้ดแล้วก็เปรี้ยวๆนิดๆแล้วนะจากกลิ่นนะครับ แล้วก็ โอเคเดี๋ยวผมเร่งน้ำหน่อยเริ่มจะนิ่งๆไป อาจจะไม่เน้นผักนะครับ แต่เราอาจจะแบบเน้นเรื่องของเนื้อเยอะๆใช่ก็เป็นบรรยากาศไป โหนี่ถ้ามีเครื่องดื่มแบบ แก้กวยมีฟองหน่อยก็จะดีมากเลยนะ ลองชิมดู น้ำจิ้ม จี๊ดจ๊าด มากๆครับ เดี๋ยวกินเสร็จก็ เดี๋ยวเข้านอนคงพรุ่งนี้ว่ากันต่อว่า มีอะไรทานบ้างแล้วก็เดี๋ยวดูบรรยากาศ เช้าๆกัน ไม่รู้จะมี เมฆหมอกอะไรมาให้เราได้ชมบ้างหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวกินหมดฮะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ เช้าๆ
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
สวัสดีตอนเช้าครับ ก็เมื่อคืนก็เจอ ฝนฟ้ากัน มาทักทายเราเกือบทั้งคืนนะครับ แล้วก็ไม่ได้ หนักหนาอะไรมากนักก็อยู่ด้วยกันตลอดทั้งคืนกับฝนฟ้า อันนี้ต้มน้ำก็กับ ชุดครัว ของโมนาเคียครับผมนี่ต้มน้ำได้ละเดี๋ยวผมเอาน้ำ พักน้ำไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว เราก็ อุ่นกับข้าวหน่อยครับเมื่อคืน มีหม้อมาให้แล้วก็ มีข้าว ผัดเมื่อวาน เมื่อคืนนะครับ ก็อุ่นให้พอร้อนหน่อย ปกติก็จะ จุดเป็นเตาอย่างเงี้ยนะ เป็นเตา แต่นี่มันเช้าไปก็เลย เมื่อคืนชื้นหมดเลยครับถ่านเถอะอะไรเงี้ย ลืมเก็บก็เลยใช้วิธีเอาเป็นแก๊สแล้วกันครับเช้านี้ คงจะง่ายหน่อย โอเคเราได้ข้าวผัดอบ ได้ข้าวแล้วครับน้ำร้อนแล้วครับเช้าๆก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวอาจจะเจียวไข่สักฟองหนึ่ง ไข่ดาวไข่ดีกว่าครับ อยากให้ทั้งไข่ดาวแล้วก็ไข่เจียวรวมกันก็ จะอย่างนี้แหละครับ ก็ได้ไข่ ก็ง่ายๆครับเช้าๆ ก็บรรยากาศเช้าก็อย่างที่ ครั้งที่แล้วที่เรามาก็ โล่งๆโปร่งสบายนะครับ แล้วก็ อาจจะเมื่อคืนฝนฟ้ามาก็เลยทำให้ เย็นชื้น นะครับแต่ก็โล่งครับไม่ได้ชื้นค้างเอาไว้เพราะว่า พื้นที่ไม่ได้แบบอยู่ในหุบหรือว่าไปอยู่ใน หลุมหรือเป็นกระทะท้องกระทะอะไรนะ ก็จะเป็นโปร่งๆโล่งๆก็เลยอากาศเขาจะถ่ายเทโฟได้ดี ครับก็จะไม่อึดอัดกันเช้า ก็อากาศดีครับวันนี้ โอเคเราได้ไข่เจียวและดาวพร้อมกันนะ ก็เดี๋ยว ได้กับข้าวเรียบร้อยแล้วครับก็เช้ามาก็ กับข้าวได้แล้วเดี๋ยววางให้เขานิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเช่นเคยครับเวลาเดินทางมาเราก็ นำกาแฟนะครับจาก โรงกาแฟคั่วละมุนนะครับเดินทางมาแล้วก็ จะเป็น เมล็ดกาแฟคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อน นะฮะ เราก็เอามา หรือว่าจะเป็น ลักษณะเป็นซองดริปก็มีแล้วเป็นสารกาแฟที่ยังไม่มีการคั่วก็มีนะฮะ แต่วันนี้เราเอาแบบเป็นเม็ดมาอย่างเงี้ยครับ หอมกรุ่นครับ หอมละมุนมากแล้วก็ มาใช้ วิธีการบด และ ดริปกับเครื่องลาวิด้า T2 ตัวนี้เข้าไปดูในเพจเราได้มี สีดำสีขาวแล้วก็สีเหลืองตัวนี้นะครับก็ออกมาก็จะเป็นชุดดริปชุดชง <laughs> ชุดบดกาแฟนะครับปรับระดับได้5 step นะครับก็แล้วก็ใส่กาแฟไปในนี้อ่ะ เดี๋ยวเราใส่กาแฟไปแล้วเช้านี้เราได้น้ำร้อนแล้วนะครับ แล้วก็ใส่กาแฟไป อันนี้ก็ชุดนี้ก็จะแถมตัวใส่เมล็ดกาแฟให้ด้วยชุดนี้น่ารักมากเป็นกระปุกไว้ใส่กาแฟเดินทางเฉพาะ สุญญากาศเลยครับปิดแน่นๆปุ๊บ โอเคเลย work มาก แล้วก็พอได้เมล็ดกาแฟเราก็ใส่เข้าไป นะฮะปุ๊บปรับระดับเรียบร้อยกด เขาก็จะทำการบดของเขาระหว่างนี้เราก็ไม่ ทำกิจธุระอย่างอื่นได้หรือว่าถ้าต้องจำเป็นต้องออกเดินทางไอตัวกระปุกข้างบนเนี่ยครับฝาเขานะฮะปรับมาอีกด้านหนึ่งเราก็จะใส่เป็นน้ำร้อน นะฮะแล้วก็มีฝาจุกเนี่ยเล็กๆให้เราดริปน้ำร้อนได้เหมือนเราผมทำให้ดูในน้ำร้อนที่เราได้จากการต้มเมื่อกี้ นะฮะ เนี่ยก็ได้แน่นอน ตัวนี้จุตั้ง230 ml เลยครับ นี่เราก็มีน้ำร้อนอย่างนี้ก็ได้ครับ น้ำร้อนแล้วก็เราก็ เดินทางเก็บน้ำร้อนได้ พอเมล็ดกาแฟบดหมดเขาก็จะหยุดของเขาเองอันนี้ผมหยุดให้ดูนะครับแล้วก็เราก็จะได้ เนี่ยฮะเขาจะเป็นลักษณะนี้ เนี่ยเราก็จะได้ ผงกาแฟ ที่ เบรนแล้ว หอมกรุ่นแล้วก็ทำการดริปดื่มกันต่ออ่ะ โอเคครับนะ ตัวนี้ นะฮะน้ำร้อนที่เราได้แล้วก็ไป แล้วก็ดริป หรือบางคนชอบวิธีดริปแบบเก่าก็ดริปกับกา ก็ได้แล้วแต่สะดวกแต่ปลายทางก็คือได้กาแฟที่หอมสด อยู่อย่างว่องไวมากนะครับแล้วก็นี่คืออีกหนึ่ง ฟังก์ชัน slow bar ที่ Rare Camping แนะนำทุกครั้งเลยครับแนะนำทุกครั้งเลย ก็คือเครื่อง Lavida Coffee T2 สนใจเข้าไปดูในเพจเราได้ นะฮะ แจ้งให้ทราบก็คือมี3สีขาวเหลืองดำนะครับ แล้วก็เราจะมีกาแฟอย่างเงี้ยนี่จะเป็นน้ำร้อนก็ได้ ตัวนี้พอดริปเสร็จใช่ไหมครับเราก็จะปิดฝาก็เหมือนกาแฟ นะฮะเนี่ยดริปเสร็จเราก็จะปิดฝา ออกไปข้างนอกได้สบาย ก็เหมือนเป็น ถ้วยกาแฟเป็นคัพกาแฟที่อยู่กับเราวางที่รถก็ อยากดื่มเมื่อไหร่ก็เป็นจุกอีกด้านนึงก็ จิบไป เนาะลาวิด้าเนี่ยฮะเราก็จะได้กาแฟ อ่ะเดี๋ยวผม นั่งดริปต่อไป นะเทน้ำร้อนไปพืดโอเคอ่ะฮะ
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
ก็ เมื่อกี้ก็ทำอาหารกินดื่มกาแฟไปนิดหน่อยแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวลอง วันนี้เดี๋ยวลองโดรนบินโดรนดูอีกมุมหนึ่งของลาน นิดนึงครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็ลองบินเบาๆครับ สำรวจพื้นที่กัน นะครับ ก็สำหรับเน้นย้ำอีกทีครับใคร มีเวลามาแลแคมป์มากางเต็นท์กันก็ที่นี่ครับ SWT Land Camp นะครับ นครปฐมนะฮะ อยู่ใกล้มากใกล้จนแบบว่า ชั่วโมงนิดๆนะฮะขับมาจากกรุงเทพ แล้วก็ห่างสัก 10-15 นาทีจากองค์พระปฐมเจดีย์ นะอยู่อำเภอเมืองครับถือว่ายังอยู่ในเขตอำเภอเมืองแต่ก็จะติดกับ ส่วนของอำเภอเมืองราชบุรีเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเรา เข้าแอปพลิเคชัน ก็เดี๋ยวลองบินดูครับ เป็นไงบ้างข้างบน ก็ต้องการเดินทางครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับเรื่องของการเดินทางสำคัญก็คือ MG นะครับ Extender กระบะพันยักษ์นะครับเดินทางสะดวกสบายมากห้องโดยสารกว้างขวาง4ประตู ขับได้ทั้ง2และก็ขับเคลื่อนได้ทั้ง แบบ4นะครับแล้วแต่เราจะเลือกเอาแล้วก็ ส่วนอื่นก็คือในส่วนของอุปกรณ์เต็นท์อุปกรณ์แคมปิ้งที่เดินทางมากับเราก็คือในส่วนของโมนาเคีย ยังมีเต็นท์ กระโจมมี tarp มีโต๊ะมีเก้าอี้เครื่องครัว อุปกรณ์ต่างๆนะแล้วก็ขอบคุณ ทางโรงกาแฟโคละมุนเดี๋ยวส่งท้ายด้วยภาพมุมบนแล้วกันนะ ฝากติดตามด้วยครับเพจสวัสดีครับตามข้อมูลที่ปรากฏอยู่ข้างล่างก็ เพจสวัสดีครับในไปดูรายการ Rare Camping ได้นะครับ แล้วก็ ติดตามเราทุกวันเสาร์นะครับ ทาง MVTV ช่อง 104 แล้วก็ตอนนี้เป็นช่อง3 21 ด้วยนะครับ ออกอากาศควบคู่เป็นระบบดิจิตอล satellite นะครับ ก็ ลองไปดูกันได้ติดตามได้หรือเข้าไปดูที่เพจเราลง YouTube Facebook ก็ลงย้อนหลังให้ติดตามการเคลื่อนไหวได้นะครับ แล้วก็มีแคมป์มีอะไรที่ไหนดีๆ ก็แนะนำเราได้นะครับ โอเค